ออฟฟิศ หนึ่งศูนย์หนึ่ง PRODx Podcast สนับสนุนโดย PRODx Creative Academy สถาบันเรียนศิลปะออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับคุณ
สวัสดีครับ ผมเนส Sirichaisuttikorn นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast นะครับ รู้จักขอสิ่งที่เราต้องการ จงร้องขอครับ แล้วก็จะได้รับ นี่คือเรื่องที่เราจะมาพูดใน อี พี นี้ครับ เออแค่เอ่ยปากขอเนี่ย ต่อให้เราขอแล้วถูกปฏิเสธกลับมา มันก็ยังดีกว่าที่เราเก็บเอาไว้คนเดียวแล้วก็ค้างคาใจไปตลอดว่าถ้าวันนั้นเราเอ่ยปากขอหรือว่าเอ่ยปากร้องขออะไรสักอย่างเนี่ยมันก็คงจะดีกว่านี้เนาะอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโต๊ะอาหารที่ดีกว่านี้ในภัตตาคารหรือว่าขออัปเกรดที่นั่งจากชั้นประหยัดไปเป็นชั้นธุรกิจคุยกับเจ้านายเพื่อขอขึ้นเงินเดือนคนเขียนว่าให้เราขอไปเลยครับต่อให้เราคาดไว้อยู่แล้วว่าคำตอบที่ได้รับอาจจะเป็นคำว่าไม่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้พูดออกไปเลยตราบใดที่เรายังกล้าเอ่ยปากขอเนี่ยเราก็ยังมีโอกาสได้แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยคือผลลัพธ์เท่ากับศูนย์เราควรที่จะกล้าเอ่ยปากขอสิ่งที่เราต้องการจากคนที่เรารักเจ้านายหรือว่าเพื่อนอย่าคาดหวังว่าเขาจะอ่านใจเราได้คือเราต้องพูดออกไปว่าเราต้องการอะไรลองคิดดูนะครับว่าหลายครั้งที่เราเจ็บปวดใจเพราะว่าความคาดหวังของเราน่ะสูงเกินเราจะได้รับมาจากคนคนนั้นนะไม่ว่าใครก็ตามคนเขียนบอกว่าเขาเคยพบกับความผิดหวังกับชีวิตรักของเขาเนี่ยความผิดหวังที่เขาได้รับคือแบบนับไม่ถ้วนเลยเพราะคนรักเนี่ยเดาใจไม่ได้คนรักที่เขาเจอนะเดาใจเขาไม่ได้มันทำให้เขาฉุกคิดว่าใครจะไปอ่านใจคนอื่นได้แล้วถ้าเขาร้องขอสิ่งที่ต้องการกับเธอตรงๆก็มันมันก็มันก็น่าจะดีกว่านี้หรือว่ามันอาจจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างวันนั้นขึ้นอะไรประมาณนี้เจ้านายเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดีมากเรามักทำงานหนักและรอคอยการเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือนจากเจ้านายถูกไหมอันนี้เป็นเรื่อง standard ของมนุษย์อยู่แล้วแต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าเราไม่เอ่ยปากคุยกับเจ้านายของเรากรณีร้ายที่สุดก็คือเราจะได้รับยังไงอะคืออะไรอะถูกปฏิเสธหรือเปล่าแล้วมันมีผลอะไรต่องานไหมขอขึ้นเงินเดือนแล้วจะโดนไล่ออกไหมก็ไม่นะเราก็ไม่เลื่อนตำแหน่งอยู่ดีแล้วก็ไม่ได้เงินเดือนตามที่คาดหวังไว้อยู่ดีเท่ากับเท่าเดิมหากเราเอ่ยปากถามเราก็จะได้รับคำตอบและรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของการประเมินทุกครั้งที่เราเอ่ยปากขอคนเขียนอยากให้เราระลึกถึงประเด็นนี้เอาไว้ในใจเสมอครับก็คือหนึ่งเอ่ยปากขอสิ่งที่เราคาดหวังสองรับรู้และมั่นใจว่าเราสมควรได้รับสิ่งที่คาดหวังนั้นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามสามต้องจำไว้ว่าเราต้องควบคุมความคิดความรู้สึกและจิตใต้สำนึกไปเป็นทางบวกสี่เอ่ยปากขอคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจห้าพูดให้ตรงประเด็นและหกข้อสุดท้ายคือถามเหมือนเด็กที่คอยถามผู้ใหญ่ถามแล้วถามเล่าจนกว่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนถ้าคำตอบมันคือไม่ก็ไม่มีอะไรเสียหายหรือเปล่าครับขอบคุณที่ติดตาม Office หนึ่งศูนย์หนึ่ง PODx Podcast ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ